จากการป่วยของโรเบิร์ต สายควันนะคะที่ต้องรักษาตัวจากโรคมะเร็งปอดค่ะทำให้เพื่อนๆในวงการต่างพากันไปเยี่ยมให้กำลังใจกันมากมายนะคะจนก่อนหน้านี้พี่บอล เชิญยิ้มต้องออกมาอัดคลิปขอความร่วมมือคนที่จะไปเยี่ยมเนี่ยให้โทรมานัดก่อนเรื่องเวลานะคะโทรนัดล่วงหน้าเพราะอยากให้พี่โรเบิร์ตนั้นได้มีเวลาพักผ่อนได้เต็มที่ค่ะแต่ล่าสุดนะคะมีข่าวออกมาว่าทางทีมแพทย์นั้นเริ่มกังวลแล้วก็เป็นห่วงค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพี่โรเบิร์ตนั้นร่างกายมีภูมิต้านทานต่ำอาจทำให้ได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกายเพิ่มทางคุณหมอนะคะที่เฝ้าคอยติดตามอาการเนี่ยจึงขอความกรุณาถ้าเป็นไปได้ให้งดเยี่ยมชั่วคราวค่ะหรือว่าโทรเช็คไปทางบอล เชิญยิ้มนะคะเพื่อความปลอดภัยของคนไข้
ซึ่งทางทีมข่าว True Insight HD ของเรานะครับได้มีการติดต่อไปยังพี่บอล เชิญยิ้มเพื่ออัปเดตอาการครับเจ้าตัวเปิดเผยว่าตอนนี้อาการทุกอย่างยังปกติดีเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรน่ากังวลครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ